วันนี้ได้หลอดไฟมาใหม่ครับ เป็นหลอดไฟตะเกียงที่ดูเท่ๆนี่ ซื้อมา3หลอดเลยครับนี่3หลอดมันหลอดละประมาณ20-30 บาทมั้ง ประมาณ30 บาทน่ะ อันนี้จะเป็นสีแดงนะ เท่มากครับ แล้วก็เป็นสีออกสีเหลืองสีเหลือง <laughs> สีเหลืองแล้วก็สีขาวครับนี่ส่วนอันนี้ดวงละบาท ดวงละบาทเราโชว์ดวงละบาทก่อนนี่ การใช้งานครับก็เอาเสียบ power bank อันนี้ดวงละบาทนะ กดให้ไฟมันออก ปั๊บไม่ติดว่ะไอ้ดวงละบาทอุ้ยร่วง นี่ดวงละบาททำไมไม่ติดวะจะโชว์ซะหน่อย พังไปแล้วมั้งเนี่ยไอ้ดวงละบาท ดวงละบาทไม่ติดไปแล้วครับ โอเคไม่เป็นไรแต่นี่ดวงละบาทมันก็สว่างพอมีแสงสว่างฮะทีนี้เรามาดูดวงนี้กันดีกว่า ดวง rare item ของผมนี่น่าจะเป็นสีขาว นี่เสียบไปตอนแรกผมก็งงว่ามันเป็นหาอะไรไม่ติดนี่ ตอนแรกมันนี่มันมี สวิตช์ปิดเปิดด้วยนะ ข้างบน มันจะปิดเปิดได้นะอ้าวตรงนี้มันไม่ปิด <laughs> จะโชว์หน่อยอันนี้ดูใหม่ นี่เสียบไปมันจะไม่ติดใช่ไหมครับข้างบนครับเห็นไหมมันจะเป็นพวกก้นหอยฮะเราแตะมันครับนี่เห็นไหม เราแตะมัน นี่ มันปิดเปิดโดยการแตะที่ตูดนะครับ นี่ และดวงหนึ่งก็เท่มากเลยนี่เห็นไหมตรงตูดมันเป็นก้นหอย แล้วก็มี LED 2 ดวงมันมีวงจรด้วยนะ เพราะว่าไฟ USB มัน 5 โวลต์มันอาจจะทำให้หลอดขาดมันก็เลยต้องมีวงจร มาดูอีกสีหนึ่ง ดูอีกสีหนึ่งติด นี่ติดนี่ อันนี้เป็นสีขาวส่วนนี้เป็นออกสีเหลือง นี่ครับ มาดูอีกสีหนึ่ง นี่ ตัวนี้ นี่จะเป็นสีแดงผมซื้อมา3สีนะจริงๆมันมีหลายสีอยู่ นี่ ก็เท่มากเลย นี่ มันสว่างอยู่นะมันสว่างมากเลยนะ อันนี้ผมเร่งแสงสว่างของกล้องให้มันขึ้นมา จริงมันจะ drop เพราะว่ากล้องมันอัตโนมัติ เวลามันเจอแสงสว่างมากๆมันจะ drop อันนี้ผมลดแสงลงเพื่อให้เห็นไส้ในของมัน นี่จริงๆมันสว่างก็อยู่ประมาณนี้แหละ นี่ ใครสนใจก็ไปสั่งกันได้ครับในลิงก์เลย มีอีกตัวหนึ่งที่จะแนะนำครับช่วงนี้กำลังฮิตไฟตะเกียงอันนี้ เป็นไฟตะเกียงที่มันเป็นไฟฉายในตัวด้วย เราสามารถส่องไปได้นะดูนะ นี่มันจะมีสวิตช์อยู่ข้างหลังปั๊บนี่ แล้วก็ซูมได้ ซูมได้ครับแล้วก็กระพริบได้ กระพริบได้ด้วย นี่แล้วก็ไอ้ตรงนี้มันจะเป็นขดลวด ขดลวด เอ้ยไม่ใช่ขดลวดไฟที่เป็นหมุนหมุนหมุนแต่ว่าตอนเปิดตอนแรกมันจะสว่างมากเลยนะเนี่ย เปิดแรกๆมันจะสว่างมากแต่ทิ้งไว้สักพักมันจะ drop ลงนิดหนึ่ง น่าจะประหยัดแบตแล้ว ตัวเนี้ย กดทีแรกมันจะสว่าง ตัวนี้จะเป็นชาร์จแบต Type C ด้วยตรงนี้ นี่เมื่อกี้แน่นเกินดึงใส่เอียงเลย โอเคครับใครสนใจก็ไปหาสั่งซื้อก็ได้เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ เท่ดีกับหลอดไฟพวกนี้ ไปละสวัสดี